ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับขยายความสุขให้กับลูกค้านะครับด้วยการขยายสลากออมทรัพย์ ธอส.นะครับชุดนาคราชนะครับฝากเพียง 1,000 บาทรุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียวโดยการฝากสลากนั้นเงินต้นไม่หายแถมได้ดอกเบี้ยได้กำไรนะครับและ ยังมีโอกาสถูกรางวัลอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สลากออมทรัพย์ธอส.ชุดนาคราชนะครับเปิดขายหน่วยละ 1,000 บาทอายุสลาก 3 ปีมีโอกาสลุ้นรางวัลตลอด 36 งวดด้วยกันระยะเวลานะครับเปิดขายตั้งแต่ 17 เมษายน 2567 เป็นต้นไปจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการนะครับมีการขยายนะครับความสุขด้วยตัวสลากตัวนี้ก็คือยังเปิดให้ทุกๆท่านนะครับได้ไปซื้อสลากกันอยู่นะครับผลตอบแทนหน้าสลาก 1% ต่อปีเมื่อฝากครบกำหนด 3 ปีลงทุน 100,000 รับผลตอบแทนขั้นต่ำ 1.72% ต่อปีลงทุน1 ล้านบาทนะครับรับผลตอบแทนขั้นต่ำ 1.84% ต่อปีนะครับ ลุ้นรางวัลนะรางวัลที่1รางวัลละ 2 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัลต่อหมวดรางวัลที่ 2 รางวัลละ 50,000 บาทจำนวน 4 รางวัลต่อหมวดรางวัลที่ 3 รางวัลละ 5,000 บาทจำนวน 40 รางวัลต่อหมวดรางวัลเลขท้ายนะครับเลขท้าย 3 ตัวรางวัลละ 100 บาทหมุน 1 ครั้งรางวัลเลขท้าย 2 ตัวรางวัลละ 30 บาทหมุน 1 ครั้งรางวัลเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 รางวัลละ 30 บาทช่องทางการซื้อสลากนะครับสามารถซื้อได้ที่ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศนะหรือแอปพลิเคชัน GHB All Gen นะครับสามารถสแกน QR Code นะครับหรือโหลดแอปพลิเคชัน GHB All Gen ได้เลยนะครับสแกน QR Code ดูรายละเอียดผ่าน QR Code ตัวนี้เพิ่มเติมได้หรือสอบถามโทรนะครับ GH Bank Call Center 026459000 หรือ www.ghbank.co.th นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับหากสนใจนะครับ การซื้อสลากนะครับมันข้อดีก็คือ ข้อดีของการซื้อสลากเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเงินต้นไม่หายแถมได้รุ้นรางวัลคราวนี้ทุกท่านถ้าสนใจก็สามารถที่จะ เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สามารถไปกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและจองการซื้อสลากเอาไว้ได้ก่อนเลยนะเนี่ยจะเลือกชุดเลยชุดนาคราชนะครับหน่วยละ 1,000 บาทจะจองกี่หน่วยก็เลือกเอานะครับเวลาที่สะดวกให้ติดต่อนะครับเดี๋ยวเขาจะโทรติดต่อมาให้ข้อมูลรายละเอียดนะครับสะดวกติดต่อจังหวัดไหนนะครับสาขาที่สะดวกนะครับเลือกเอานะครับเนี่ยกรุงเทพก็มีหลายสาขาก็เลือกได้เลยนะครับช่องทางการรับรู้แล้วก็ติ๊กรายละเอียดนะครับก็สามารถที่จะ จองสิทธิ์เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไป ที่สาขาที่เราจองเอาไว้นะครับเพื่อฝาก เพื่อซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดนาคราชย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวสลากตัวนี้นะครับ เงินต้นไม่หายนะครับมีอัตราดอกเบี้ยและได้ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2 ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย